ครับ โอ้โห ค่อยว่าแล้ว ค่อยว่าแล้วค่อยสีคุ้นคุณ
ครับขอเสียงปรบมือให้ทางด้านนางลำนะครับได้ลำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับในช่วงเช้านี้ ก็
สบายดีสบายดี
จะได้ทำการนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลากเครื่องสังเวยเลยนะครับที่ได้
รอ
น้อมถวายองค์พรหม และเจ้าที่ตายายนะครับ
อ๋อ
ครับขอเรียนเชิญทางด้านคุณอนุวัฒน์นะครับคุณอนุวัฒน์
เจ๋ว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 ขอนแก่น
เออ
เชิญด้านหน้าองค์พรหมหน่อยครับ
เรื่องคนคุ้นนะพี่น้องผู้ใดสีคุ้นคุ้นนี่โอ
สวัสดี้ครับสวัสดีครับวัน
ย แม่นโดเรมอนนี่เอง
สวัสดีปี เอฟ ซี โรงพยาบาลไทยบ้านนอกด้วยครับนะวันนี้ก็มาเยี่ยมมาเยือน้
โอ ครับผม
มาเยี่ยมมาเยือนบ้านเก่า
เออ
สองปีนะครับที่ไม่ได้เข้ามา
ครับผม
ก็วันนี้ก็ถือว่าเป็น เรื่องงานดีก็มา
เดี๋ยวเออ
มาไหว้องค์ปู่เนาะมาไหว้องค์ปู่
ครับแมนแมนแมน
ก็
ครับผมครับผม
รู้สึกตื่นเต้นครับรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็เหมือนเราได้กับทุกคนยังน่ารักเหมือนเดิมนะครับนะ
ครับครับครับ มาบ้านเก่าเนาะ โอ้ครับผมแมนแมนเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าเอา
ยัง
ก็เดี๋ยวทำการลาเครื่องสังเวยเลยแล้วกันนะ
ยาวๆเนี่ยยาว
ก็รู้สึก
ครับจะได้แบ่งกัน
ดีใจเนาะที่
แจกกันไปรับประทานนะครับผลไม้มงคลต
ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
ๆครับผม
ที่นี่ก็เหมือนบ้านของเราอีกหลังหนึ่ง
่างๆนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
บ้านเราอีกหลังหนึ่งแต่ว่า ตื่นเต้น ตื่นเต้นมากๆครับที่ได้มาเนาะตื่นเต้นมากๆแล้วก็ดีใจ ที่มาเจอลุงพันธุ์
ครับผม
ครับเรานึกถึง
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นึกถึงวันที่เราเคยอยู่ด้วยกัน
เสสังมังคลาเทพ
ครับ
ก็ดีใจครับทุกท่านนะ
พระเทวายาจามิสาธุสาธุลูกช้างขออาหารเหล่านี้แจกจ่ายเพื่อเป็นทาน
ในวัน แรกๆเนาะที่เรามา นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็ผ่านไปตามกาลเวลา
กินแล้วให้เกิดสติปัญญาหายโรคหายภัยหายเจ็บหายไข้
เราเหลือไว้แค่คุณงามความดี สิ่งที่ดีมีให้กัน เนาะ
มีโชคมีลาภ
ทุกคน
ตลอดกาล
สวัสดีครับ
ด้วยเถิด
ไป
สาธุ
ครับก็ทางค่อยบอกเจ้าแล้วครับ
สาธุสาธุ
มาร่วมบุญนะครับมาร่วมงานของพ่อปู่
บ้านไปกินแป๊บพี่
ครับผมครับผมได้ครับขอบพระคุณมากครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกัน
เออครับผมมาเรายังคุยกัน นะครับก็ <coughs> พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับก็วันเวลาผ่านไปเนาะหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ ก็ตามที่ผมได้
ได้ครับ
อยู่ได้สัมผัสกันนะครับกับทางค่อยบอกเจ้าแล้วนะครับ
อ่านี่เดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าที่เขา
ทุก
ยกใส่ใส่โต๊ะให้
หน้าไม้หลังไม้หน้ากล้องหลังกล้องนะครับอะไรต่างๆสิ่งที่ ค่อยบอกเจ้าแล้วมีให้กับลุงกับป้าคือความรักความจริงใจครับตามที่ผมได้สัมผัสกับตัวผมโดยตรงเนาะนะครับว่าว่าจะมีกล้องหรือบ่มีกล้องหรืออะไรต่างๆนะครับที่แรกนะครับผมก็เคยคุยกันนำเพื่อนนานแล้วล่ะนะครับโอ้ยบุญว่างปู่นี่นะครับด้วยลูกหลานพลังแห่งศรัทธาของพ่อปู่นี่นะครับพลังแห่งศรัทธากับพี่น้อง
ครับก็
นะครับ
แบ่งแจกจ่ายกันไปนะครับผลไม้มงคล
ก็ มากลำโพงกับพี่น้อง <coughs> นะครับก็ถือว่าเฮา
ครับส่วนทางด้านขนมหวานต่าง
นะครับมาด้วยพลังศรัทธานะครับ ลูกหลานองค์พ่อปู่เนาะ
เดี๋ยวให้ทางทีมงานนะครับเขา
ผิดตกก็ขออภัยผิดใจก็ขอโทษโกรธก็ขออโหสิกรรมซึ่งกันและกันนะครับชีวิตคนเฮาเนาะ
ได้นำผลไม้ลงมานะครับจะได้แบ่งกัน
นะครับ
กันไปรับประทานคนละลูกสองลูกครับ
มีโชคดีโชคร้ายสมหวังบ้างผิดหวังบ้างนะครับ
เพื่อเป็นสิริมงคล
อ่าบางสิ่งบางอย่างก็ถือว่า
ก็บอกว่าทานผลไม้
เอาเราทราบแต่วันเดือนปีเกิดครับพี่น้องเราไม่ทราบวันสุดท้ายของชีวิตนะครับ
ที่ถวายเทพเทวา
พี่น้องนะครับ
แล้วนี่เราก็จะเกิดสิริมงคล
อ่าแต่ทุกชีวิตก็ต้องการสิ่งที่ดีๆ
เป็นไข้โรคภัยไข้เจ็บ
นะครับ สิ่งที่เป็น
จะได้มาลายหายสิ้นไป
มงคลให้กับชีวิตของตัวเองและก็ครอบครัวด้วยกันทั้งหมดทั้งมวลเนาะ
และได้เป็นสิริมงคลทานแล้วก็เกิดสติปัญญามีโชคมีลาภ
พี่น้องเนาะนะครับ โรคภัยไข้เจ็บนะครับรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเรา
นะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ
หรือว่าเรื่องราวต่างๆนะครับ พี่น้องนะครับอ่านะครับเมื่อนี้เราอายุเท่าไหร่เราจะเหลืออีกสักเท่าไหร่ในโลกใบนี้นะครับเฮากับโบจักคือกันนะครับเฮาก็ได้แต่หวังนะครับ ว่าจะมีสุขภาพที่แข็งแรงอายุที่ยืนยาวครับพูดละจากร้อยเศร้าปีพูดละได้แต่หวังกับพี่น้อง แต่ว่าความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือว่าแม้แต่อุบัติเหตุที่เราไม่รู้ไม่ทราบเนาะ นะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะพี่น้องเอ้ยเพราะฉะนั้นนะครับ ผมก็มีความรู้สึกเป็นสิ่งที่ดีอยู่ในการที่ทุกคนสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะลุงพานจำได้ไหมเนี่ย
ครับ ครับผม
เคยได้ยินชื่อบ้างไหมเคยผ่านหูผ่าน
คุณชนะภาครับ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 
เคยผ่านหูนะชื่อนี้
ครับผมครับผม
โอเค
มีอย่างให้ผมมัน
ขอให้มีความสุขนะ
ครับ มีอย่างให้ผมบริการรับใช้กับแจ้งเด้อ
โอเคจ้าจ้าขอให้มีความสุข
นะครับผม ครับ มาแต่ใสก็มันเกิดเมืองนอนเนี่ย
อ้าวมาแต่กรุงเทพพู้นแล้ว
โอ้กรุงเทพพูนแล้วครับผม
จ้า
สุขกายเอา นะครับ อ่าโอ้พอดีผมลงคลิปไลฟ์นี้ก่อนพี่น้อง ลงคลิปของอัน โดเรมอนก่อน ผมเบิ้ลเพิ่นโดเรมอนนะพี่น้อง เออลงลงคลิปนี้สักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ <coughs> มา จะมาได้นี่
เมื่อกี้ปั่นเลยอะ คนดูเยอะนี่
พี่น้อง โอ้ยกับเพิ่นกับมาเบิ่งให้นิดหน่อย
อ๋อเบอร์ให้
ครับ เพราะว่าเพิ่งมา
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับสวัสดีทุกท่านนะครับ
เดี๋ยวคอยยิบมันแม่นคนจริงคนเปล่า
คนจริงครับคนจริง
โอ้กระเป๋ายังตุงอยู่คือเก่าเพราะกระเป๋าเงินล้านนี่โอ้
อ๋อ
โอ้
สบายดี
สบายดี
กินก็
บอกว่ากาแฟนี่เอาฟรีเลยบ่ดิ
อร่อยดิ
เออ บอกว่าทางค่อยบอกจะแล้ว โอเคเลย
อร่อยดิอร่อยดิ
แม่นครับนี่ผมยังจำได้อยู่ตอนมาแรกๆท่านโอ้ยห่อไปนี่
ไปกิน
สนาม
ไปกินจุไหมกินข้าวยัง
โอ้ยเราอยู่ในศีลกินในธรรมนะเอาสักสองชุดนะ
ลุงพันธุ์ขอถ่ายรูปให้ผมหน่อย
เอาถ่ายถ่ายรูปบ่
เอาเอาทั้งยืน
ผมคิดรูปละยี่สิบบาทนะ
ทั้งนอน สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ลุงพันธุ์ทุกคนนะครับก็มาถึงแล้วนะเนาะ นะครับ
เอาเอารูปนั่งรูปยืน ไก่นะมันไก่ เพราะผมกำลังโหลดคลิปพี่นะเนี่ย
นะ โอ้
บ่จากชัดมาไหนเนาะพี่น้อง
อ๋อใช่ใช่
เฮ็ดจังไดพลาดจังสีชัดน้ำเขาเนาะ
โอ้โหรู้สึกว่าจะพุงใหญ่ขึ้นกว่าเก่า
ติดตาม ผมติดตามสองช่องนี้ตลอดและกดไลค์ให้ทุกคลิป
ขอบคุณมาก
นี่ครับย่าชีกับแม่สา
ดูเหมือนกัน กินข้าวยัง
กินเดี๋ยวเราเอาข้าวไปกินครับแม่ อ่ามี เอฟ ซี ฝากของให้ป้าอยากให้พี่เดียวให้พี่เดียวไปให้ พี่เดียว ให้ย่าเชียร์ไปให้ก็ได้ ให้ย่าเชียร์ไปให้ก็ได้ แต่พี่เดียวจะไปให้ก็ได้
เอาให้ใครให้ป้า
ให้ป้า
ให้ปลาเลยก็ได้
แล้วลำ
ภาคภาคที่ไหนมาจาก
ผม มาจากบางกรวยมาถึงเมื่อคืนตีสอง ก็นอนที่ของพี่หมอกินอ่ะ หมอกินอยู่ที่อ่าวานอน
เห็นอยู่เห็นที่พี่นาทีว่าถึงมานอนแล้วคืนน่ะ
ได้ มานี่ก็มานอนแล้วก็เดี๋ยว ไปหาพานุ นัดกับพานุเอาไว้
เออไปน้ำในเด้อไปน้ำในเด้อ
จะจะไปหาพานุเนี่ย นัดพานุเอาไว้
กินน้ำกัน
คิดถึงแกได้ดูติดตามแกตลอด
หนูก็สงสารสงสารอยากมาไม่ได้มา
โอนตังถวายแกประจำเลยครับ